เก่งกาจคุยโชว์โฮโลเฮลตี้ผู้คนสมัยนี้มันสังคมก้มหน้าเล่นเฟซทั้งวันมันเสียสายตาพิการขึ้นมาทรมานชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการ เก่งกาจโฮโรเฮลตี้นะครับนะฮะ เราพยายามนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินะครับคนเราเกิดอยู่ ใต้ฤดูกาลนะครับดินน้ำลมไฟแล้วก็อากาศ ถ้าเรากินอาหารผิดนะครับมันจะทำให้เกิดเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ทำให้ร่างกายเนี่ย เสื่อมเร็วนะแก่เร็วนะครับฉะนั้นวันนี้นะฮะในช่วงเดือนกันยายนนี่นะครับเป็นช่วงหน้าฝนเดือนสิบครับฉะนั้นคนเกิดราศีกันก็ดีหรือคนเกิดราศีอื่นก็ดีนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับดีกำเดามันพิการครับ คือธาตุดินพิการก็ทำให้ ธาตุไฟ ในฤดูฝนเนี่ยหย่อนไปด้วย เมื่อไฟหย่อนปั๊บระบบการย่อยก็อ่อนแอครับนะฉะนั้น กระเพาะอาหารก็ดีกระเพาะปัสสาวะก็ดี และหัวใจในราศีมังกรนะครับเกี่ยวกับธาตุดินนะครับ และลำไส้ใหญ่ในราศีพฤษภนะครับ มันจะทำงานไม่ปกติครับเวลาเรากินแล้วมันจะสามวันเจ็ดวันถึงจะย่อยครับอาหารก็ตกค้าง พยาธิก็จะกระจายไปทั่วร่างกายนะครับที่มีตามผิวหนังต่างๆที่ปุ่มคันเนี่ยนะครับเวลาเรากินอาหารผิดนะฮะพวกเนื้อสัตว์เยอะเนี่ย จะสังเกตได้ที่ใบหน้าครับสิวจะขึ้นฮะ มันจะเกิดปุ่มคันตามร่างกายมีอาการท้องผูกอุจจาระตกค้าง สามวันถ่ายอุจจาระแข็งต้องกินยาระบายฉะนั้นช่วงฤดูฝนเนี่ย ดีหย่อนกำเดานะฮะมันก็หย่อนไปด้วยอาหารมันก็พิการทำให้ ลมกำเริบครับ มีอาการท้องอืดแน่นท้อง ถ้าเป็นคนโรคหัวใจอยู่แล้วนะครับมันจะมีอาการเป็นลมหน้ามืดครับฉะนั้นจึงควรกินอาหารหนักไปทางพืชผัก เอาผักหลายชนิดหลากรส เอามารวมกันนะครับ วันนี้ จะเสนอต้มจับฉ่ายสูตรก๊กกง ก๊กกงคือใครครับคือผมครับอยากจะรู้ตามไปดูครับ คือผักต่างๆนะครับเราไม่ได้ปลูกเองนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่านะเกษตรกรอ่ะก็ได้ปลูกก็ต้องพยายามเร่งให้มันโตเร็วก็ใช้สารเคมีมั่งใช้ยาฆ่าแมลงมั่งนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วครับนะฮะเราก่อนที่จะมาปรุงอาหารเราควรจะล้างซะก่อน สัตว์ทุกชนิดก็เหมือนกันนะครับนะฮะมักจะมีกลิ่นคาวมีเมือกมีมันนะครับ เราก็ต้องล้างครับล้างด้วยครับน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองที่สำคัญนี่แหละครับสูตรผมนี่คือต้องมีอ้อยครับอ้อยหวาน อ้อยหวานไว้ไหนครับเอาไว้ในหม้อตุ๋นครับนะฮะไปลองที่พื้นก่อนเสร็จแล้วเราผัดตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็เอาไป ใส่ในหม้อตุ๋น เราจะเริ่มกันนะครับเอาเริ่มตรงนี้ เปิดไฟแรงเลยนะครับนะฮะใส่ น้ำมัน ให้มันร้อนนิดนึงเราก็ใส่ สามเกลอนะครับนะฮะ โอ้ยกลิ่นมาเลยหอมเลยหอมเลยเอาเอาไก่เนี่ยไปให้มัน ผัดผัดผัดเพื่อนะฮะรับกลิ่นกระเทียม รากผักชี วิธีการทำเนี่ยมันต้องไปต้องเป็นนะ ไม่งั้นไปเอาไปต้มรวมกันแล้วไม่รู้เรื่องเลยไม่ต้องผัดก่อน ขั้นต่อไปนี่ก็ไม่ต้องรอนะครับเอานี่เลยครับเห็ดหอมลงไปเลย ให้มันหอมไปทั่วนะทั้งเนื้อไก่ ตอนนี้ผักต่อไปเลย ไอ้ที่มันสุกยากผัดลงไป อ่านี่นี่นี่มาล่าครับเนี่ยรสขมนะครับมันช่วยเยอะนี่กระหล่ำ ใส่ลงไป ขึ้นช่ายขึ้นช่ายใส่ลงไป เอาละพอเห็นผักมันยุบดีนะฮะ เราก็ใส่ผักต่อไป อ้าวคะน้าคะน้า ครับนี่แครอทนะครับ เอาตามด้วยหัวไชเท้า นี่ที่จะผัดนะฮะ พอเราใส่ผักกวางตุ้งสุดท้ายไม่สะใจครับนี่เลยผัดแบบผู้ชำนาญการเราก็หรี่ไฟหน่อย เราก็จะใส่เกลือเพื่ออะไรไหมให้ผักมันกรอบ ครับนี่ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ใส่ลงไปหน่อย เติมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองครับ ใส่ลงไป พอได้ที่นี่ครับนี่ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับอ่าใส่ลงไป ครับพอผัดได้ที่แล้วครับเราพักไว้นะครับ ตอนนี้เราจะเอาหม้อมาต้มตุ๋นแล้วครับนะฮะ ตั้งลงไปนะครับแล้วก็เอาเนี่ย อ้อยครับอ้อยที่เราทำไว้นะครับนะฮะ เอามาเรียงไว้ เอาผักที่พักไว้ใส่นะครับนะฮะอ่านี่แล้วเนี่ยแม่ เอาน้ำเปล่ามาเติมให้ท่วมฮะ ท่วมผักเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟแรงแล้วก็ปิดฝา หม้อไว้นะครับเพื่อให้น้ำมันเดือดเร็วขึ้น เราจะได้เอา ซีอิ๊วดำครับลงมาปรุงรสอีกชั้นหนึ่งนะครับไปอ่านว่าเสร็จพิธีแล้วก็หรี่ไฟกลางๆรอมันตุ๋นสักพักนะพอเดือดเข้าที่แล้ว ก็เสิร์ฟได้ครับครับตอนนี้ช็อตสำคัญนะครับเราต้องชิมก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพ่อครัวหน้าแตกนะครับว่า มันเป็นยังไงรสชาติ โอ้โห มันนิ่มหวานอะไรอย่างนี้ล้ำลอยแซ่บ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ อย่าลืมนะครับที่สำคัญนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและกดแชร์รู้เรื่องสุขภาพ รายการดีๆอย่างเงี้ยมีที่นี่ที่เดียวต้องดูให้ได้นะครับ
คนจนคนมีกินอาหารดีๆ ถ้ากินไม่ดีก็มีพยาธิโรคาป่วยไม่สบายไม่ไปรักษา เตรียมจองศาลาสิ้นชีวาตายฟรี